คนที่กำลังยืนละหมาดอยู่ แต่บังเกิดยืนไม่ไหวเกิดความลืมโมขึ้นมา ขณะกำลังทำละหมาด ยืนอ่านฟาติฮะห์ดีเดไปน้องซานังวูบมันมึน หายืนไม่รอดแล้วชี้ลงนั่งเนี่ย ให้เขาทำอย่างไรตอนนี้ละหมาดของเขาจะต้องเคยจะต้องปฏิบัติแบบไหนอย่างไร หนึ่งมันต้องพิจารณาพันนี้พี่น้องหนึ่ง
สนับสนุนโดยผงชาลาซิดใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา หมอยาคลินิกรับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
หากว่าเขากำลังอ่านฟาติฮะห์ไม่ทันเสร็จ นะอียากะนะบุดูอียากะนัสตาอีนเจ้าวูบวาบวูบวาบไม่ไหวเลยพี่น้องนะยืนไม่รอดแล้ว ฟาติฮะห์ไม่ทันเสร็จ วาญิบบนเขาเนี่ย ต้องอ่านฟาติฮะห์พราง ลงไปนั่ง ครับ ไอ้ช่วงพรางลงไปนั่งช่วงโรนลงนั้น นะ อิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีมนั้นปาเข้าว่าไปเตจังว่าโรนลงนั้นไม่ฟามวาญิบจะต้องอ่านฟาติฮะห์ขณะที่ว่าโรนลงไปนั่ง อีแล้วก็ไปอ่านไม่ได้ ไม่ได้ แต่ถ้าที่อ่านไหมมีขีลับตรงนี้ส่วนหนึ่งของอุลามะว่าไม่วาญิบช่วงโรนลงนั้น <laughs> มันลงไปถึงเทโกนคอยอ่านถ้าเราจะตักลิดตามอุลามะส่วนหนึ่งนี้ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่บอกว่าไม่ได้ นะช่วงโรนนั้นก็ไม่ฟังว่าก็ต้องอ่านฟาติฮะห์ลงไปฟัง ถ้าไม่เช่นนั้นก็แสดงว่าฟาติฮะห์เราใช้ไม่ได้ นี่ถึงเจ้าตัวเข้าใจว่าใช้ได้อยู่มันยุ่งเลยที่นั่นพี่น้อง สองหากว่าเขากำลังอ่านฟาติฮะห์อยู่ยังไม่เสร็จที่ แต่เขามีความสามารถจะยืนได้ นี่โบนั่งอ่านฟาติฮะห์มายังพรังนั่ง พอนั่งอ่านฟาติฮะห์นั่งอ่านไม่ทันได้เสร็จฟาติฮะห์พี่น้องทราบว่า มีแรงที่จะยืนวาญิบเขาจะต้องยืนทันทีอาตัสจาลันเฝ้ารอนดึงอันเบอร์ซิงโร เดี๋ยวก่อนตะ ให้พอเสร็จฟาติฮะห์ฉันก็ยืนไอ้นี่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขามีความสามารถที่จะยืนแล้ว ขณะเดียวกันฟาติฮะห์นี้วาญิบจะต้องอ่านในขณะที่ ยืน เขาอ่านฟาติฮะห์ไม่ทันเสร็จช่วงนั่งอยู่มีแรงมีกำลังมีความสามารถที่จะยืนวาญิบช่วงนั้นเลยยืนเฝ้ารอนอย่างรีบด่วน แต่ช่วงลุกขึ้นยืนนี่ ไม่ต้องร้อนขึ้นนี่ไม่ต้องอ่านฟาติฮะห์ให้หยุดก่อน แต่ว่าช่วงร้อนลงนั้นวาญิบต้องอ่านฟาติฮะห์ <laughs> นะเวลาบินขึ้นเวลายกขึ้นไม่ต้องอ่านฟาติฮะห์พลางลุกขึ้นให้หยุดตะวักกุบไปก่อนเลี้ยวคอยไปอ่านโตคณะที่ว่าลุกขึ้นมายืนตรงแล้ว นี่คือในกรณีคนที่ ยืนมายัง ที่นั่งคนนั่งมายังมีความสามารถที่ยืนขณะเดียวกันกำลังอ่านฟาติฮะห์ไม่ทันเสร็จ เนาะ อ่านฟาติฮะห์ไม่ทันเสร็จ เหตุการณ์ที่สาม หากเขานั่งละหมาดอยู่นี่แต่ในขณะที่รองโกพี่น้อง เนาะนั่งมายังนี่เลยนะ วะลัดดอลลีนอามีนสุรเสร็จพอรองโกพับคนนั่งมายังก็รองโกปืนก็กอมหัวแล้วเนาะ ถ้ารองโกของคนนั่งมายังก็คือ คอมศีรษะ ให้ตรงกับทรงนาคา ถ้าสุญูด ของคนนั่งสมมติว่าสุญูดไม่ได้เนาะ ให้หน้าผากไปตรงกับพื้นด้านหน้าก้มลงไปนัดนะ แต่ตารองโกนี่ก็คือให้หน้าผากของเขานี่ ตรงกับทรงของเขานี่ พ่อนั่งมายังอยู่พอรองโกก้มหัวลงไปนั้นเขามีความสามารถจะยืนได้พี่น้อง ช่วงนั้น ยังแรงขึ้นมา อย่าร้อนตัวเองนั่นชาติไม่โดดเลยที่โมไม่โดดมดต่างเสโลกันนี่ไม่ได้ มันมีแรงซ่าที่ยืนร้อน ช่วงรองโกอยู่กำลังรองโกอยู่นั้นมีความสามารถจะยืนได้ไม่ความว่าวาญิบบนเขาจะต้องลุกขึ้นยืนทันที ยืนท่าไหนเป็นน้องยืนท่ารูกู้อันโกมารูกู้โรกีอันให้ยืนในท่ารองโก อันหนึ่งถ้าเขายืนพลุ่งตรงพังพล แล้วก็ลงรองโกทีหลังนี่ถือว่าบาตอลัตโซลาตุหูมายังบาตาย นี่ มายังบาตาย นั่นช่วงนางนั้นเวลายืนเขาจะยืนให้ตรงนั้นยืนพุทธมาให้ขึ้นในท่ารองโกนั่นแหละพวกเขากำลังอยู่ในกระบวนการรองโกอยู่ตอนที่นั่ง เนาะ แต่ว่ามายังโบ้บ่ายๆนี่ไม่อยากเร่งพี่น้องนะ <laughs> พอมายังโบ้เก้าเอมันไล่เรื่อง เนี่ยมันยงไล่เรื่อง และเหตุการณ์ที่เสหะเขานั่งละหมาดอยู่แต่คณะเอียทีด้านซามีอัลลอฮุลิมันฮามิดะห์นี้ อันนี้ช่วงเอียที่ด้านเรานั่งมายังกลมรองโกปั๊บซามีอัลลอฮุลิมันฮามิดะ พอเอียที่ด้านช่วงนั่งอยู่พี่น้องมีแรงนี้ไม่ฟามว่า เขาสามารถที่จะลุกขึ้นยืนได้ ช่วงนี้ ถ้าว่าเขา มีตุมะนีนะเลว เอียที่ด้านแม่ฟามว่าลั่งตรงเลวตุมะนีนะเรียบร้อยเลวไอ้นี้ถ้าลุกขึ้นยืนไปไม่ได้ถือว่าบาตายมายังทันที เพราะเอียที่ด้านเสร็จแล้วตุมะนีนะกระบวนการต่อไปพี่น้องก็คือ สุญูดแล้วถึงขึ้นไปยืนเสลาบนโน <laughs> เนาะ นั่นถ้าเจตนาขึ้นยืนตรงไปลาวนั้นถือว่าบาตายมายังทันที เนี่ยถือว่าบาตายมายังทันที เนาะพี่น้องเล่เพิ่มเติมได้ในกิตาบกอนยูบีเล่มที่1หน้าที่166เนาะ เอาข้ามกันตอนนี้พี่น้องนะใช้เวลามามั่งนะไอ้ถึงในรูปมายังบนข้าวอีสักที รูปมายังบนข้าวอี ถามว่ามายังบนเก้าอี้นี่มันชี้ชายได้ไหม นะประเด็นถัดมาคือการที่เราละหมาดนั่งบนเก้าอี้นี่ นะได้ไม่ได้ไม่รู้เลยพี่น้องก็ทำขายตัวสวยพี่น้องนะ จามจบเหมือนกันเลยเรานี่นะนั่งละมันบาย ขอถามต่อท่านเชคอิซซุดดีนซุนตอนุนอุลามะเชคอิซซุดดีนบินอับดิสสลาม เนาะเกี่ยวกับเรื่องนั่งเนี่ย ขอถามว่าวะฟิศศอละอาลัดดักกะติวัสซารีริฟิลฟัรดิวัลนัฟลีฮันยัสตาวีฟิอลุฮุมาฮุนะ การที่มายังบนดักกะดักกะคือเก้าอี้มานั่งมันเป็นอะไร หรือว่าวัสซารีดซารีดนี่เครเตียง มายังฟัดดูหรือสุนัตไม่ว่าก็ถามว่าแล้วเวลาทำฟัดดูสุนัตนี่มันเหมือนกันไหมทำหรือ อันจาวาบเกตบาวะโซลาตูอาลัลอาร์ดีมายังบนอาร์บนพื้นนี่พี่น้อง นั่งบนพื้นนี่ ยืนบนพื้นนี่ อัฟดอลูอับดอลเลือว่าเรายืนบนเครเรานั่งบนเคร บนโต บนเก้าอี้ ลิมาฟีซาลิกมิลันกูชูอีวัตตวาโดแกเหตุผลว่าการนั่งมายังหรือยืนมายังทำมายังบนพื้นบนอาร์ตเนี่ย มันจะโคโชและทวาโดมากกว่า เพราะฉะนั้นการนั่งบนเก้าอี้บนเตียงบนเครอะไรทั้งหมดเนี่ย มันก็ได้พี่น้องไม่ใช่ว่าไม่ได้ เนาะแต่ถ้าถามถึงฟาร์มอับดอนท่านเชคอิซุดดินบินอะดิสสลามแกตอบว่าถ้าบนพื้นนี่อับดอนกว่า เพราะนั่งนี้เมื่อยืนไม่ได้ที่นบีว่าให้นั่งนี้ก็ฟาชาอาจนั่งแบบไหนก็ได้พี่น้อง เพราะในฮะดีษนบีพูดอิตตลอนั่งแบบไหนก็ได้พี่น้องอีนั่งปับเปียบนั่งยืดตีนนั่งพันโนนั่งพันนี่เข้าในนั่งต่างเพศที่อับดอนอาลิฟติรอชนะนั่งอิฟติรอช เหมือนกับตายัดครั้งที่สอง แล้วก็อีกสั้นๆหนึ่งเลยพี่น้องรองโมนไม้ประเด็นทัดมา นั่งบนคาเอเลียจะต้องสร้างที่ผับกันไม้ล่ะพี่น้อง นะหรือที่ว่าสู้หยุดกลางอากาศกับสู้หยุดต้องรองม้วนบนไม้เนี่ย เนาะอันนี้สั้นๆเนาะอุลามะในมัซฮับชาฟียะห์ของเรามีการคีลับกันสองกลุ่ม นะมีการคีลับกันสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งพี่น้องบอกว่า วาญิบจำเป็นจะต้อง มีของรอง นะวาญิบจำเป็นจะต้องมีของรอง นะจำเป็นจะต้องมีของรองไม่ว่าจะเป็นมอนก็ดี ไม่ว่าจะเป็นอะไรพี่น้องไม้อะไรก็แล้วแต่เลยเนาะ เอามาร่องไว้นั้น วะลาตะอัซซารอตไฮอะตุรฟอิลอาซาฟินอะลันอาอาลีลิอิลละติน ในกีฟายะตุนอัคยาเล่มที่1หน้าที่68เนี่ยบอกว่าการสูญุดนี่หลักการสูญุดคือจะต้องให้อาซาฟินก็คือ ถ่ายบันถ่ายสะโพกของเราพี่น้องต้องรอฟอีกคือจะต้องยกให้สูงแล้วอาลีส่วนบน คือหัวเราหัวบานี้ต้องให้ต่ำ นี่คือลักษณะของชารัตของรองโกชารัตของสูญุด แต่ถ้าสูญุดนี้นาสะโพกว่านพี่น้องเบ้อเท่ากับหัวพันนี่อันนี้ใช้ไม่ได้ หรือว่าสูงว่าถ่ายต่ำว่าใช้ไม่ได้ นั่นคือลักษณะเดิมของสูญุดถ่ายจะต้องสูงว่าหัว เล่งภาษาบ้านเรานั่นเนาะถ่ายจะต้องสูงว่าหัว แต่นี่มันตะอัซซารอตมีอุโซยลิอิลละตินเนื่องจากเป็นโรค มันเจ็บปวด ที่ให้ถ่ายสูงว่าหัวลงบันนี้นี่ไม่ได้ ฟะฮันยาจิบูวัดดะอูวิซาดาเตนลิยาดออาญาบะฮะตะฮูอะลัยฮาวาญิบหรือไม่จะต้องร้องมนวิซาดะ ที่ไว้ร่องเพื่อที่จะตั้งหน้าภาคลงไปนี้ตอบว่าเรื่องนี้ฟีฮีวัจยะฮานี้ ในเรื่องดังกล่าวนี้อัศฮาบชาฟีอียะห์มีความเห็นสองกลุ่มสองวัจยะ อัรรอญิฮูฟิชชะฮิลกะบีรทัศนะที่รอญิฮ์ในกิตาบชะรอกะบีรบอกว่าลายาญิบุ ไม่วาญิบ แต่ว่าซอฮะฮะฟิชชะฮิซอกีร แต่ในหนังสือชะรอซอกีรมุสนิฟได้ ตัสเซเอาไว้ว่า อัลวูญูบาวาญิบ แสดงว่าที่ก็เที่ยงกันกับตกทางโคแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะออกจากการขี้ลับทำปลือละไปเนาะ โรงเนี่ยเนาะ โรงนี่ดีว่าเลยกันนั่น นะ เราว่าโบนูจะว่าต้นไม่โรงนี่ก็มันไม่ได้เลยโรงเลย ถึงไอ้โรงนี้ อุลามะที่บอกว่าที่เราถือนี่ก็ว่าไม่วาญิบแสดงว่าโรงก็ได้ไม่โรงก็ได้ นะพอถ้าพอเราโรงปั๊บอันนี้ถือว่าปล่อยจากการขีลับ ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากหะดีษสองบท นะหะดีษก็ไปยืดยาวตั้งสองบทนี้ก็คือเป็นที่มา ของการขีลับดังกล่าว บทหนึ่งก็คือ ท่านหญิงอุมมุซะลามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮ์แกลงสุญูดนี่แกเจ็บตาลีโรมาดินโรคเจ็บตา หรือแกลงไปสุญูดไม่ได้แกร้องมนมีคอดดะ ลงสุญูด และก็อีกบทหนึ่งเลยท่านนบีไปเยี่ยม เคยล่ะ ผู้ชายคนหนึ่งที่เจ็บกายได้ป่วย พอไปถึงชายคนนั้นมายังพี่น้องอยู่ซอลลีอาลาวิซาดาตินร้องมนอยู่ ฟารอมาบิฮานบีตกโยนไปเสีย จีรองมน ฟากอซาอูดันเปียวไม้มาลาวจีรอง นะ ลิยุซอลลียาอะลัย ฟารอมาบิฮีนบีตกสัตว์ไปเสียนบีว่าซอลลีอาลันอัดอย่ามาร้องกันเดยวันเราว่ามาร้องกันทำไมมาร้องกันเสยมายังลงบนพื้นนั่นแหละ อินิสตาโตถ้าท่านสามารถจะเอาหน้าผากลงพื้นได้ ฮะวะอิลลาตาไม่สามารถฟาเอามิอีมาอันกะอิชารัตอะไรนบีว่า นี่ วะจันสุญูดะกะอักฟาดอมิรุกูอีกาและเวลาสุญูดให้ต่ำกว่าโรงโกนะเป็นหะดีษรายงานโดยอิหมัมบัยฮากี เนาะในหนังสือนัจมุนวะฮานของเชคอัดดามีรี เล่มที่1นาที97เอาขนันสรุปพี่น้องสรุปว่าทั้งหมดที่เรากล่าวกันมานี้นะเนื้อเรื่องรายละเอียดยังมีมากมายพี่น้องแต่ผมพยายามที่จะรัดรวมนะเพื่อต้องการให้พี่น้องได้เห็น เนาะใช้ให้เห็นแต่ละมุมแต่ละมุมแต่ละมุมเพื่อที่จะประเมินและสรุปว่า ตนนี่ข่าวเอนี่อลบบานซะเลย <laughs> ตนนี่อย่าใช้เลยนะบอกกรรมการมัสยิดว่าพับว่าในโรงครัวด้วย <laughs> อย่ามาตั้งไว้เขมัสยิดแล้วเพราะว่ามันไม่มีคุณสมบัติหรือ บุคคลที่จะพร้อมที่จะใช้เขาเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในหมู่บ้านไหนพี่น้อง หน้าที่เราต้องชี้แจงต้องบอก เราเห็นอยู่ว่าคนนี้มันทำไม่ถูกและเรามันเน่งนี่พี่น้องตัวโนพลอยหางกับมันนั่นแหละเอ้เบื่อเห็นเรามายังค้างไว้ที่เบื่อม้วนเล่งเลยเอาเลยที่นั่น <laughs> เรื่องกระจิบพี่น้อง มันที่บอกว่ามายังต้นเมซอนก็ไม่ เนี่ยเพราะฉะนั้นให้เราช่วยพิจารณาตามข้อมูลนะหลังจากที่เรานะเข้าใจไปโดยพอประมาณแล้วพี่น้องนะแต่ถ้าพี่น้องจะว่ามีรายละเอียดที่ว่า ซกเซ็กซกเซ็กปิกโยยมันก็มีมากแต่ผมคิดว่าจากทั้งหมดนี่คงจะเป็น กรอบได้เลยนะที่ในการเราจะ เอามานำปฏิบัติในการใช้เรื่องมายังบนเก้าอี้เนาะและก็สุญูดกลางอากาศเนาะวัลลอฮุอาลัม ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮาน
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0852496760 ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์ โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0862891906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศ สนใจติดต่อ 0928652520 คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซล รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ 5 สาขาที่ 2 ร้านอยู่ตรงถนนสัจกุล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ 0819570594 ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ 0804844114 หรือ 0950715353 บางกายสมายคา
Under the sun. And hold up the sun.